แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ Aprilia SXR 160 รุ่นปี 2025 พร้อมราคาประมาณในประเทศไทย โดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนา และรวมการแนะนำช่องไบค์คลับตามที่คุณร้องขอมีการเว้นวรรคระหว่างย่อหน้า ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ไบค์คลับช่องที่นำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ สกูตเตอร์บิ๊กไบค์และทุกอย่างที่เกี่ยวกับ 2 ล้อ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักขี่มือใหม่หรือมือโปรที่มีประสบการณ์ เราจะพาคุณไปสำรวจรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจก่อนเลือกซื้อ และในวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสกูตเตอร์พรีเมียมจากอิตาลีอย่าง Aprilia SXR 160 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ Aprilia SXR 160 เป็นสกูตเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในรุ่นปี 2025 นี้ได้มีการอัปเกรดทั้งในเรื่องดีไซน์ เครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองในตลาดสกูตเตอร์ระดับพรีเมียม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน Aprilia SXR 160 รุ่นปี 2025 มาพร้อมไฟหน้า LED แบบคู่ที่ดูทันสมัยและมีความดุดัน หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธซึ่งผู้ขับขี่สามารถดูสายเรียกเข้า การแจ้งเตือนข้อความหรือแม้แต่ระบบนำทางได้อย่างสะดวกสบาย ตัวเบาะออกแบบให้มีความกว้างรองรับการนั่งที่สบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร รวมถึงมีพนักพิงหลังเล็กๆสำหรับเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ด้านเครื่องยนต์ SXR 160 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 160 cc แบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์ให้กำลังแรงสูงสุดประมาณ 11 แรงม้าที่ 7,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 12 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง หรือแม้แต่การเดินทางนอกเมืองที่ต้องการความเร็วและความเสถียร ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คแบบคู่ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในสภาพถนนที่ไม่เรียบ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม ABS ระบบเบรกป้องกันล้อล็อกที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นของ SXR 160 คือระบบควบคุมแรงดันลมยางอัตโนมัติที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อแรงดันลมน้อยกว่าค่ามาตรฐาน และระบบสตาร์ทแบบ One Touch พร้อมระบบ Idling Stop ที่ช่วยประหยัดน้ำมันขณะจอดติดไฟแดง ความสะดวกสบายยังรวมถึงที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ และยังมีช่องเก็บของด้านหน้าพร้อมพอร์ตชาร์จ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถืออีกด้วย สีที่วางจำหน่ายสำหรับรุ่นปี 2025 นี้มีทั้งหมด 4 สี ได้แก่สีแดงแมตต์ สีเทาเมทัลลิก สีดำสปอร์ต และสีขาวมุก ซึ่งแต่ละสีถูกออกแบบมาให้ดูหรูหรา มีเอกลักษณ์ในสไตล์อิตาเลียน เมื่อพูดถึงการขับขี่จริง SXR 160 ให้ความรู้สึกมั่นคงและค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับสกูตเตอร์ในคลาสเดียวกัน การเร่งแซงทำได้ดีโดยไม่มีอาการสั่นหรือหน่วง ระบบกันสะเทือนตอบสนองได้ดีโดยเฉพาะเมื่อเจอทางครุขระเบาะนั่งให้ความสบายแม้ขับขี่ต่อเนื่องนานนานขณะที่ระบบเบรกทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้หยุดรถได้อย่างปลอดภัย สำหรับการประหยัดน้ำมัน Aprilia SXR 160 ทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่และสภาพถนน ซึ่งถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งสำหรับสกูตเตอร์ขนาด 160 ซีซี เรื่องของเทคโนโลยี Aprilia ก็ไม่ทำให้ผิดหวังรุ่นนี้รองรับระบบ Aprilia Connect ที่สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนเพื่อตรวจสอบสถานะรถ ประวัติการขับขี่รวมถึงการแจ้งเตือนต่างๆ อย่างทันสมัยและใช้งานง่าย เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Honda PCX 160 หรือ Yamaha NMAX 155 ต้องบอกว่า SXR 160 นั้นเหนือกว่าทั้งในเรื่องดีไซน์ ความล้ำของเทคโนโลยีและการขับขี่ที่ให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ตสกูตเตอร์มากกว่ารถใช้งานทั่วไป ถึงแม้ราคาจะสูงกว่าเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ สำหรับราคาจำหน่ายของ Aprilia SXR 160 รุ่นปี 2025 ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 128,000 ถึง 135,000 บาทแล้วแต่สีและโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้สำหรับสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมจากยุโรป หากคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ให้มากกว่าการเดินทางทั่วไป มีดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ที่ตอบสนองดีเยี่ยม พร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า Aprilia SXR 160 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะในปี 2025 ที่มีการปรับปรุงอย่างชัดเจนให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คนเมืองในยุคใหม่ Bike Club จะยังคงติดตามรถรุ่นใหม่ๆจาก Aprilia และแบรนด์อื่นๆ มารีวิวให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรา เราหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกรถสกูตเตอร์ที่ตรงกับความต้องการของคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ Bike Club ขอบคุณที่รับชม หากคุณต้องการเวอร์ชั่นยาวขึ้นหรือเพิ่มสคริปต์อีกเป็นจำนวนคำที่แน่นอน เช่น 2,500 หรือ 3,000 คำ แจ้งได้เลยครับ